สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ พี่ๆจ๋ารวมทั้ง4นอยเนาะตั้งแต่นอยเฉพาะกิจถึง VIP เลยนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่ๆจ๋าแนวทางการคำนวณเนาะเข้าได้หลุดได้ปะปนกันไปนะคะพี่ๆจ๋ามีตัวที่ชื่นชอบค่อยตาม ไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เลยเนาะ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 10 นะคะ เดี๋ยวเราดูผลของวันที่ 9 กันก่อนนะคะ แนวทางพรุ่งนี้นะคะแอดอาจจะไม่ได้ลงให้เนาะสำหรับลาวพัฒนานะคะแอดอาจจะลงให้แค่ฮานอยเนาะแต่ว่าในกลุ่มแอดยังคงลงให้เหมือนเดิมเด้อพี่ๆจ๋าเนื่องโดยเวลาไม่ทันเนาะแอดเพิ่งเลิกงานมานะคะ เลิกงานดึกด้วยเนาะ ในกลุ่มตามนี้เลยนะคะแอดมาแล้วก็แจ้งด้วยเนาะว่าเข้ากลุ่มแนวทาง ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 10 นะคะ ไปไวหน่อยเนาะพี่ๆจ๋า ดูผลของวันที่ 9 กันก่อนเนาะซึ่งวันที่ 9 แอดให้เด่นที่ 3 กับ 9 ไปนะคะ ในรอบเฉพาะกิจนะคะ 270 นะคะพี่ๆจ๋า2 มา 7 มา 0 มา 70 มาในชุดกันนะคะ ตารางมา 3 ตัว ส่วนล่างนะคะ 31 3 มาเด่นที่ 3 มานะคะ เด่นที่ 3 มา 31 มาตัวที่แอดเจาะเนาะส่วนในรอบพิเศษนะคะ 702 7 มา 0 มา 2 มา ตารางมา 3 ตัวเส้นกันเด้อพี่ๆจ๋าส่วน 77 เด้อ 77 มาตัวที่แอดให้กันเบิ้ลไป 77 ก็มาเนาะค่ะเนาะ บนล่างเลยนะคะ ส่วนในรอบปกตินะคะ564 546 เนาะพี่ๆจ๋า4664 ตารางมา แอดมี 46 มาในชุดกัน ล่างนะคะ 38 เด่นที่ 3 มาแต่ 38 แอดไม่มีเนาะมาถึง 37 เนาะพี่ๆจ๋าเน้นไปที่ 37 มา 38 เนาะอันนี้หลุดไปเลยนะคะ ในรอบ VIP นะคะ 309 3 มา 0 มา 9 มา ตารางมา 3 ตัว เด่นที่ 9 มา 90 มานะคะ ตารางมา 3 ตัวทั้ง 2 ตัวด้วย ส่วนล่าง 16 นี้แอดหลุดไปนะคะ แอดมี 12 มา 16 วันนี้ปังมากๆเลยนะคะ พี่ๆจ๋าแตก 4 นอย 3 ตัวมา 3 นอยนะคะ ยินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่20แอดก็มีลืมเห็น <laughs> สำหรับท่านที่ตาม แนวทางของแอดนะคะพี่ๆจ๋าในกลุ่มก็ปังเช่นกันในกลุ่มก็มา4นอยเช่นกันนะคะสำหรับตัวที่แอดขัดให้ ไม่ว่าจะเป็น ชุดสายวิ่งรูดนะคะ ในกลุ่มปังเช่นกันนะคะพี่ๆจ๋า มาหมดเลยนะคะ 4 น้อยเหมือนกันนะคะสำหรับชุดสายวิ่งสายรูดเนาะที่แอดแยกให้เป็นน้อยๆก็พลาดเฉพาะในรอบเฉพาะกิจเนาะไม่น่าตัด3ออกเลยพี่น้องจ๋าเอา4ไปใส่แทนพลาดเลยนะคะ ไปตามกันต่อของวันที่10เนาะ วันนี้ไปไวหน่อยเนาะพี่ๆจ๋า แอดก็มาเลิกงานดึกแล้วก็กว่าจะมานั่งคำนวณแนวทางเนาะ จะลงให้เท่าที่ไหวเนาะทุกวันนี้อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยเด้อแอดก็งานกลับดึกนะคะ มาดูกันนะคะสำหรับตารางตัวเด่น เด่นของแอดนะคะมี5 1 7 9นะคะ9หรือ6 4แล้วก็8เด่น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  เดี๋ยวนะ เด่นของแอดในวันนี้ก็จะเป็น9เหมือนเดิมนะคะพี่พี่จ๋า เป็น9เหมือนเดิม9กับ7ยังเป็น9กับ7 9มาดูกัน สำหรับ9นะคะสำหรับ9แอดมี91 91 94 95 98ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เนาะสามารถจับในตารางได้นะคะพี่ๆจ๋า3ตัวก็เช่นกันนะคะสำหรับใน7เด่นใน7แอดก็จะมี71 73 78แล้วก็79นะคะตัวเด่นของเรา ส่วนชุดกันเนาะ ส่วนชุดกัน แอดก็จะมี27 26 51 40นะคะ ตัวที่ต้องระวังก็คือ33กับ16นะคะพี่ๆจ๋าถ้าใครชอบตามด้วยเนาะตัวที่ต้องระวังนะคะแนวทางแอดอาจจะหลายตัวหน่อยเนาะเพราะว่ารวมทั้งหมด4นอยนะคะ ถ้าใครชอบ ระวังระวังระวัง 31 16นะคะ ตัวเดิมนี่แหละมาแล้วมาอีกได้เนาะ อ่ะมาดูกันสำหรับตัวที่แอดเน้นในหลัก9 9ก็เน้นไปที่94เด้อพี่น้องจ๋า98 73แล้วก็79เนาะส่วนชุดกันนะคะชุดกันแอดเน้นไปที่27 51นะคะพี่จ๋าอ่ะ9กับ6ตัวเดียวกันเด้อถ้าไม่ชอบก็กลับหัวเอาแล้วกันนะคะไพ่บอมาเก่ากับกลับหัวเป็น6เนาะพี่น้องจ๋า64นะคะ68 76อ่ะ ชื่นชอบเหมือนกันก็ค่อยตามไม่ชอบผ่านได้เลยเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะแอดเองไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนเนาะคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะชอบค่อยตามไม่ชอบผ่านแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ